ค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะคะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะขออนุญาต เรียนเชิญพบกับท่านอาจารย์อุ้มนะคะอิสริยาโอภาหิรัญพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสวัสดีอาจารย์ปรินนะคะ ขอบคุณอาจารย์ที่จัดคอร์สดีๆ แบบนี้ให้กับพวกเรานะคะ ในสายอาชีพของช่างสักหรือไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพใดก็ตามนะคะ ก็โดยสังเขปแล้วอุ้มก็ทำงานด้านนี้มาพอสมควร อยู่ทางด้านการตลาด marketing มานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคนิคต่างๆ เสียงออกจะเหงานิดนึงเนาะ เทคนิคทางด้านการตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิดการขาย หรือแม้กระทั่งการขาย ทุกๆคน จะต้องรู้ว่าในแพลตฟอร์มต่างๆ ในโลกของโซเชียลตอนนี้ค่ะ อุ้มอยากจะบอกว่าหน้าร้านไหนใครมีหน้าร้านแล้วบ้างคะ มีหน้าร้าน ส่วนใหญ่มีหน้าร้านใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ หน้าร้านที่สำคัญที่สุดของเรานั่นคืออะไร Facebook TikTok Instagram Line นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Shop Line Ad ต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือหน้าร้านที่สำคัญนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าการที่เรายิง ad อย่างที่เมื่อกี้นะคะอาจารย์โอบอกว่าการยิง ad เราจะติดหรือไม่ติดคอนเทนต์เป็นสิ่งที่สำคัญ การปรับ personal branding personal look ต่างๆ อย่างสมมุติว่าอย่างอาจารย์พูดว่าเลข 7 สีเขียวสีแดง รู้ไหมคะว่ามันคือแบรนด์อะไร แบรนด์อะไรคะเซเว่นถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราลองไปดูซิว่าเรามี branding ที่เป็นของตัวเราเองแล้วหรือยัง Facebook ลองกลับไปดูหน้า Facebook กลับไปดูเพจของเรานะคะ หน้าเพจแต่ละคนเนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำแบบนี้ค่ะ บางท่านก็มี ขึ้นเป็นรูปคิ้วรูปนั่นรูปนี้รูปต่างๆ จริงๆแล้วอันนี้นะคะ มันอยู่ในอีก section หนึ่งของการเรียนการปรับ branding สิ่งหนึ่งที่ อุ้มอยากจะให้ทุกคนทำก็คือเป็นตัวของตัวเองสร้างแบรนด์ของตัวเองให้เกิดขึ้นนะคะ ปรับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในด้านเรื่องของหน้า Facebook ก็ตาม หรือจะเป็นเพจก็ตามนะคะ อันนี้ฝากไว้เนาะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งเลย มันเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการยิง ad นะคะ เพราะว่า 1 การมีหน้าร้านที่น่าเชื่อถือ การมีโปรไฟล์ที่ดี มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่น นะคะ และในวันนี้เนี่ย อุ้มเองก็เคยสอนเกี่ยวกับด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรต่างๆ ก็ตามที่จะทำให้คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยอยากจะติดตามเรา มองแล้วคิดว่าเพจนี้น่าเชื่อถือ อันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้คุณสามารถยิงแอดได้ติด นะคะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าอุ้มเองเคยยิงแอดมา แล้วก็ปรับ หน้าเพจของตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะคะ ต้องปรับ แล้วก็หนึ่งเลยสิ่งที่น่าเชื่อถือคือชื่อของเรา ตัวตนของเราที่อยู่หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเวลาลูกค้าที่ติดต่อเราเข้ามาถูกไหมคะ เขาจะไม่รู้เลยว่าคุณคือใคร เขาจะจ่ายเงินให้คุณแบบไหน ถูกไหมคะ ฉะนั้น สิ่งหนึ่งเลยที่ลูกค้าในโลกโซเชียลปัจจุบันไม่มีใคร ที่จะไม่ search หาว่าที่นี่เป็นยังไง อย่างเรายกตัวอย่าง สมมติว่าอุ้มจะไปทานอาหารสักที่หนึ่งเนี่ย อุ้มต้อง search ก่อน ถูกไหมคะ ก่อนที่จะออกไปว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว ร้านไหนดี ร้านไหนดัง ร้านไหนมีรีวิว ค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นลูกค้าทำการบ้านมาก่อนแล้วอันดับแรก เราเองซึ่งเป็นหน้าร้านเราเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราจะต้องเตรียมตัวที่จะตอบสนองลูกค้าได้ว่าสิ่งที่เขา search มาแล้ว หรือเขาเจอเราแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาเจาะจงที่จะมาหาเรา ถูกไหมคะ เราได้ใช้ไปกว่าครึ่งก็คือ 50% แล้วว่าอ่ะโอเค ฉะนั้นเวลาที่ลูกค้า เจาะกลุ่มเป้าหมายแล้วว่ามาที่เรา สมมติมาร้านเราเนี่ยร้านใน A นาง A นาง B ประมาณนี้นะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการอะไร เนาะเดี๋ยวเราจะมาดู step กันค่ะ มันจะมี 7 step ของการขาย การเสนอขายสินค้าแล้วปิดลงด้วย การตอบคำถามลูกค้า การปิดการขายเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาหลักๆนะคะ ที่ บอกให้ดูนะคะ มันจะมี ตามหัวข้อเลยนะคะว่า หัวข้อนี้มีอะไรบ้างเนาะ อย่างอันแรกก็คือการสร้างความประทับใจนะคะ การสร้างความประทับใจหรือการทำลายกำแพง ถามว่าความประทับใจสิ่งที่เราต้องการ อย่างสมมติว่าอุ้มไปหรือคุณไปในร้านค้าต่างๆ คุณอยากได้ความประทับใจอยู่แล้วถูกไหมคะ เราเดินเข้าไปร้านค้าร้านหนึ่งอยากจะซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่ง สิ่งที่เรา คิดว่ามันประทับใจที่สุดคือการต้อนรับ ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าการสร้างความประทับใจหรือการทำลายกำแพงของลูกค้าเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยที่อยากจะบอกว่าสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการคุยทางโทรศัพท์ หรือ face to face เข้ามาที่ร้านเราก็ตาม ตรงนี้อันดับแรกเลยเขาเรียกว่า first impression นั่นหมายถึงว่าลูกค้าจะต้องประทับใจในสิ่งที่เรา พูดคุย พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ลูกค้าเข้ามาปุ๊บ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้านู่นนี่นั่น ถูกไหมคะหนึ่งไม่นิ่งเฉยสองไม่เพิกเฉย สิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบแม้กระทั่งตัวอุ้มเองเวลาที่อุ้มไป ตามห้างหรือร้านค้าก็ตาม ที่เราจะซื้อสินค้า เราจะรู้สึกว่า ร้านนี้ไม่ต้อนรับ อันดับแรก ความประทับใจแรก ยิ้มต้อนรับสวัสดีค่ะ เพราะเราถือว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาให้ความเชื่อมั่นและไว้ใจเราแล้ว ถูกไหมคะ อันนี้คือความประทับใจครั้งแรก first impression นั้นหมายถึงรูปลักษณ์ด้วยการปรับ personal branding ของเรานั่นคือเริ่มตั้งแต่การแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่เราทำความสวยความงามร้านเสริมสวยต่างๆ เช้ามาเนี่ยแต่งหน้ารวบผม ปัดแก้มสักนิด เวลาที่ลูกค้าเข้ามาเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออน่าเชื่อถือนะ ร้านนี้น่าจะทำได้สวย ซึ่งยังไม่ได้เห็นฝีมือถูกไหมคะ ฉะนั้นเขามองภาพลักษณ์ภาพแรกของเราก่อนแล้วว่า เราสวยไหม เราสะอาดสะอ้านไหม เราสมกับที่จะเป็นร้านสักคิ้ว หรือร้านเสริมสวยหรือเปล่า ฉะนั้นวันนี้ ลุคของเรานะคะลองกลับไปปรับดู ใครที่บอกว่าอุ้ยไม่ชอบเลย อาจารย์หนูไม่ชอบแต่งหน้าหนูไม่ชอบนั่นชอบนี่ ลองสักนิด 1. รวบผมให้ดูดี 2. ใบหน้านะคะ ปะแป้งนิดนึง ทาปากปัดแก้มนิดนึง อันนี้คือ first impression นั่นคือกับการปรับ personal look ของเราให้ดูดี แม้กระทั่งการแต่งกายก็ตามนะคะ อยู่ในร้านเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเข้ามา การแต่งกายเป็นสิ่งที่สำคัญความสะอาด ร้านเสริมสวยหรือร้านสักคิ้วสักปากก็ตาม จะต้องความสะอาดมาอันดับหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ อันนั้นเวลาที่ลูกค้าเข้ามาแล้วอ่ะโอเค สร้างความสัมพันธ์พูดคุยกันให้เกิดความประทับใจว่าโอเค ลูกค้าเริ่มไม่กลัวเรา เพราะหนึ่งเลยสิ่งที่เราเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานนะคะ อาจารย์อยากจะบอกว่าบรรทัดฐานของเราคือหนึ่งเราเวลาเราไปซื้อของหรือเราไปที่ไหนก็ตาม เราจะเกลียดมาก โดยการถูกโค้ชหรือการตามติด คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าคะ ซึ่งเราจะรู้สึกว่าเราไม่เป็นส่วนตัวถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมติลูกค้าเข้ามา 90% เลยเนี่ยขั้นตอนก็คือการ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลายพูดคุย ให้เขารู้สึกว่าวันนี้ เขามาแล้วแบบเขาต้องการอะไรในใจ เราจะต้องอ่านลูกค้าให้ออกค่ะ ลูกค้าเข้ามาความต้องการในร้านเสริมสวย เข้ามาในร้านสักคิ้วนะคะ สร้างความเชื่อมั่นให้เขารู้สึกว่า ร้านนี้ฉันเลือกไม่ผิด ฉันดูมาละว่าโอเคมีรีวิวละว่าวิอาจารย์คนนี้สักสวยมาก คิ้วสวยมาก ฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไง ต้องเปิดใจลูกค้านะคะ หลังจากเนี้ยพอลูกค้าเริ่มเชื่อมั่นเราแล้วเนี่ยเราจะทำการขายได้ ไม่ว่าจะเป็นการสักคิ้วสักปากหรือจะเป็นการเสริมสวยต่างๆได้หมด ฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าเริ่มคลายใจแล้วเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วคุยแล้ว วางใจละว่าเราน่าจะช่วยเหลือเขาได้ตรงจุด อันดับต่อไปก็คือเราจะต้องรู้ว่าความประทับใจที่ลูกค้าเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เป็นแบบไหน นะคะ นี่คือสิ่งแรกที่อุ้มบอกไปว่าก็คือ first impression นั่นคือความ รู้สึกดีตอนแรกเลยที่เจอกับเรา หรือการก้าวขาเข้าไปครั้งแรกในร้าน หรือแม้กระทั่งการคุยกันทางโทรศัพท์ ในลักษณะของการที่คุณปิด หรือการยิงแอดก็ตาม ได้เบอร์โทรศัพท์ของลูกค้ามาแล้ว สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่อุ้มอยากจะบอกว่าคุณไม่ควรจะรีรอ นะคะ ตอบให้ไว เพราะว่าความต้องการของลูกค้า ลูกค้าต้องการรู้เดี๋ยวนั้น สมมติว่าเวลาที่เราทักเข้าไปในเพจเพจหนึ่งเราอยากจะซื้อรองเท้า ขอโทษนะคะ มีไซส์หรือเปล่า เงียบ 5 นาทีก็แล้ว 10 นาทีก็แล้ว เปลี่ยนค่ะ อุ้มเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนทันที ถูกไหมคะ ฉะนั้นรีรอไม่ได้ เราเสียเงินในการที่เรายิง ad แล้ว ฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายเราได้ปลาละ เราได้เหยื่อละ ลูกค้ามาแล้ว ตอบทันทีค่ะ ตอบกลับข้อความทันที แต่อย่าเพิ่งที่จะกดดันโดยการขอเบอร์โทรศัพท์ ลูกค้านะคะ อันหนึ่งเลยที่ลูกค้าจะไม่ชอบเลยเด็ดขาดนั่นคือการขอเบอร์ ลูกค้าจะรู้สึกว่าฉันกำลังถูกกดดัน ฉันกำลังถูก fraud อยู่ว่า ยีนี่ยังไม่คุยอะไรกับฉันเลย เอาเบอร์ฉันแล้ว อันนี้ไม่ได้นะ คุณจะเสียลูกค้าทันที ฉะนั้นสร้างความไว้วางใจให้เขาเลยว่า สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขา ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรคะ ต้องการให้ ทางร้านรับใช้ด้านไหนคะ คราวนี้เขาก็จะเริ่มบอกจุด ว่าเขาต้องการอะไร นะคะ อันนี้จะเป็นปลีกย่อย คราวนี้มาถึงข้อที่2ว่าการต้องการของลูกค้าเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าลูกค้าที่ทักเข้ามาหรือแม้กระทั่งก้าวเข้ามาในร้านเนี่ยต้องการอะไร หนึ่งเลย ที่ทุกคนคิดอยู่ในใจเลยว่าเขาคาดหวังอยู่แล้ว ถ้ามาหาสมมติว่ารู้ว่าเอ้ยเรามาหาอาจารย์ท่านเนี้ยเราคาดหวังอยู่ละ เราดูในเพจละ เราดูรีวิวแล้วว่าอาจารย์คนนี้สักสวยมาก เดี๋ยวจะลองปรึกษาดูซิว่าคิ้วซึ่งเคยสักมาแล้ว แล้วมันมีปัญหา เราจะตอบปัญหาได้ตรงประเด็นไหม เราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ถูกจุดหรือเปล่า ฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่ลูกค้าเข้ามาจะต้องให้ลูกค้าคลายปัญหาของเขาออกมาให้ได้ โดยที่ไม่สร้างความกดดันนะคะอย่างอุ้มยกตัวอย่างว่าสมมติอุ้มเข้าไปในร้าน อุ้มจะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณโดพอดีวันนี้ อยากจะมาดูปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสักคิ้ว สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องถามลูกค้ากลับไปเลย ยินดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดปัญหาด้านไหน ไม่ใช้คำพูดว่าคุณลูกค้าขาคุณพี่ขาคุณน้องขานะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆว่าการที่เราเรียกชื่อลูกค้า มันสร้างความสนิทสนม สร้างความรู้สึกเป็นกันเองกับลูกค้าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตชื่อเรียกชื่อเล่นนะคะ คุณเปิ้ลนะคะอ่ะเราก็จะเรียกคุณเปิ้ลว่าคุณเปิ้ลมีปัญหาด้านไหนคะพอลูกค้าบอกปุ๊บ สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องมีนั่นก็คือภาพประกอบหรือการรีวิว ให้ลูกค้ารู้สึกว่าถ้าฉันแก้แล้วมันจะได้แบบนี้ ข้อมูลที่เรามีหรือแม้กระทั่งกับพนักงานในร้านที่จะให้ข้อมูลกับลูกค้านะคะ อันนี้ฝากไว้อย่างหนึ่งบางคนที่อาจจะมีน้องๆเนาะที่เป็นจะเรียกว่าเป็นคนดูแลร้านก็ตาม ข้อมูลต้องแน่นค่ะ หรือไม่ก็ขออนุญาต คุณเปิ้ลนั่งสักนิดนะ